มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พ่อค้าลอตเตอรี่เก็บเลขหนึ่งในร้อยล้านใบไว้ มีคนให้เป็นหมื่นไม่ยอมขายพร้อมโชว์เลขให้ดูค่ะ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรายงานว่าที่แผงขายสลากกินแบ่งรัฐบาล หน้าร้านสะดวกซื้อตรงข้ามสวนนกชัยนาท ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมืองชัยนาท นายเพชรหนาแน่น อายุ สี่สิบแปด ปี ทำเอาลูกค้าต่างประหลาดใจและเซอร์ไพรส์นะคะ ด้วยการนำสลากเลขเบิ้ล แปดแปดแปด แปดแปดแปด เลขมหาเฮงสองใบ ที่ประชาชนถือว่าเลข แปด นั้นเป็นเลขแห่งโชคลาภ เลข infinity ไม่มีจำกัด ซึ่งเลข แปดแปดแปด แปดแปดแปด นั้นเป็นหนึ่งในร้อยล้านใบนะคะ ที่ทำการตีพิมพ์สลากออกมา นายเพชรจึงได้มาใส่กรอบเอาไว้ หวังจะค้าขายร่ำรวย จนมีบรรดาลูกค้าที่มาซื้อสลาก ต่างก็ต้องหยุดมองแล้วก็สอบถามความเป็นมาค่ะ ทั้งยังขอถ่ายรูปกันอีกยกใหญ่ นายเพชรเปิดว่าตนเองขายสลากมาเกือบสิบปี แต่ไม่เคยเจอเลขนี้มาก่อน เห็นว่าเป็นเลขมหาเฮงจึงเอาไปใส่กรอบตั้งรูปเอาไว้ เพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่แปดด้วย พอเอามาตั้งก็ขายดีกว่าเดิม มีแต่ลูกค้ามาสนใจ มีสามีภรรยาเจ้าของธุรกิจใหญ่มาขอซื้อหลักหมื่น เพราะไปตรงกับเลขทะเบียนรถเขาแต่ก็ไม่ขาย เพราะคิดว่าจะเก็บเอาไว้ให้เฮงๆ แม้ว่าจะถูกรางวัลเท่าไหร่ก็ไม่ขายแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ